วันนี้นะคะเราจะมาทำการรีวิวนะคะล้างหน้าด้วยสบู่ริชด้านะคะ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า กลิ่นหอมมาก แค่ได้กลิ่นนะคะ ก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นของสบู่นะคะ หอม หอมแล้วแบบว่าทำให้เรานะคะรู้สึกแบบว่าผ่อนคลายเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการล้างหน้าด้วยสบู่ริชด้านะคะ อันนี้แต่งหน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าล้างหน้าด้วยสบู่ริชด้านะคะ แล้วเครื่องสำอางจะหลุดออกหมดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ฟองแบบนุ่มละเอียดนะคะ นุ่มละเอียดแล้วก็ ละมุนผิวมากๆ เดี๋ยวจะล้างหน้านะคะ แล้วมาดูว่า เครื่องสำอางนะคะหลุดออกแบบหมดจดหรือเปล่า เดี๋ยวล้างหน้าแป๊บหนึ่ง ค่ะ หลังจากที่ล้างหน้าด้วยสบู่ริชด้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะว่าผิวหน้านะคะขาวกระจ่างใสขึ้นมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเครื่องสำอางออกหมดจดแล้วนะคะ อันนี้คือหน้าสดนะคะ ไม่ได้แต่งหน้านะคะ คือ มีความรู้สึกว่าผิวนะคะ แบบว่า สะอาดหมดจดจริงๆนะคะ แล้วก็ละมุน ผิวหน้านะคะ ละมุน นุ่ม ชุ่ม ชื้น แล้วก็ แบบว่ามันลื่นมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ กลิ่นหอมมากๆด้วย ราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ 89 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ สบู่ริชด้านะคะ ยังมีสรรพคุณประโยชน์อีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะช่วยเรื่องสิวนะคะ แล้วก็เรื่องฝ้านะคะ ฝ้าใครที่เป็นฝ้านะคะ ใช้สบู่ริชด้าแล้วฝ้าหลุดแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ